อย่าเฉยเมื่อเกิดอาการชา เมื่อต้องนั่งนานทีไร ความรู้สึกยุบยิบสู้ซ่าที่ขาก็จะเข้ามาทันที เหมือนกับขาจะไร้ความรู้สึก แต่พอขยับท่าสักหน่อย อาการนี้ก็หายไป เราเรียกอาการนี้ว่าอาการชา ชาแป๊บๆแบบนี้โดยปกติแล้ว มักเกิดจากหลอดเลือดถูกกดทับจนเลือดไหลเวียนไม่สะดวก ซึ่งหากเปลี่ยนท่าขยับนิดสะบัดหน่อยให้เลือดไหลเวียน สักพักอาการชาเบาๆแบบนี้ก็จะหายไป แต่หากวันใดชาบ่อยขึ้น ขยับหรือเปลี่ยนท่าเท่าไหร่ก็ไม่หายชา หรือมีอาการชาที่เริ่มรุนแรง เช่น เกิดอาการเสียวแปลบแสบๆร้อนๆ รู้สึกเหมือนเข็มทิ่ม หรือรู้สึกหนาๆเหมือนใส่ถุงมือถุงเท้า แบบนี้ไม่ใช่อาการชาธรรมดาแล้วนะ แต่อาจเป็นสัญญาณของโรคปลายประสาทอักเสบ ซึ่งโดยปกติแล้วเซลล์ประสาทของเราจะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แต่ถ้าปล่อยให้ถูกทำลายไปมากๆจะเสื่อมจนเกิดเป็นโรคขึ้นนั่นเอง สาเหตุหลักที่ทำให้เสี่ยงโรคปลายประสาทอักเสบแบ่งได้ใหญ่ๆสามสาเหตุ คือ หนึ่ง การนั่งท่าเดิมซ้ำๆ นั่งเกร็ง หรืออยู่หน้าจอนานๆ พฤติกรรมเหล่านี้อาจทำให้เกิดพังผืดขึ้นที่กล้ามเนื้อตรงคอ บ่า ไหล่ และข้อมือ แล้วไปกดทับหลอดเลือดและเส้นประสาท จนเกิดอาการเสียวแปลบและชาได้ สอง การมีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่น โรคเบาหวาน เพราะโรคเหล่านี้จะทำให้หลอดเลือดเสื่อม ส่งผลให้เลือดไหลไปเลี้ยงเส้นประสาทได้ไม่ดี จนเส้นประสาทเสื่อมในที่สุด สาม การขาดวิตามิน บี หนึ่ง หก และ สิบสอง วิตามินเหล่านี้มีความสำคัญต่อการช่วยบำรุงระบบประสาท โดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง ที่มักพบมากในเนื้อสัตว์ คนที่ไม่กินเนื้อสัตว์จึงมีโอกาสขาดวิตามิน บี สิบสอง ได้ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้อาการชารุนแรง เราสามารถป้องกันได้โดยการขยับและยืดกล้ามเนื้อ รวยไม่มากแต่ท่ายากลงเยอะ โดยมีท่าบริหารบรรเทาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบมาให้ลองทำกัน ดังนี้ ยืดเหยียดมือและข้อมือ ท่าที่หนึ่ง งอปลายข้อนิ้วมือแล้วเกร็งค้างไว้ ท่าที่สอง หาอะไรนิ่มๆมาวางในมือ จากนั้นค่อยๆออกแรงบีบแล้วคลายออก ท่าที่สาม เหยียดมือไปด้านหลัง จากนั้นเอามืออีกข้างเหยียดนิ้วโป้งให้ตึง ยืดเหยียดคอ เอียงคอเล็กน้อย ใช้มือดึงเบาๆจนรู้สึกตึง ยืดเหยียดบ่าไหล่ ยืดแขนข้างหนึ่งไปด้านข้าง จากนั้นใช้แขนอีกข้างพับขึ้น แล้วดึงแขนให้ตึง ยืดเหยียดเท้า ท่าที่หนึ่ง หาอะไรมาวางที่ข้อเท้า เหยียดขาให้ตรง จากนั้นกระดกปลายข้อเท้าขึ้นลง ท่าที่สอง เอามือจับเก้าอี้ วางเท้าชิด แล้วค่อยๆก้มตัวลง ท่าที่สาม ทำท่าเดิมเหมือนก่อนหน้านี้ แต่เพิ่มความยากด้วยการกระดกปลายเท้าขึ้น หากบริหารท่าเหล่านี้เป็นประจำ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และป้องกันไม่ให้เกิดอาการชาได้อย่างมากเลยทีเดียว ส่วนคนที่มีโรคประจำตัว สิ่งสำคัญคือต้องควบคุมโรคไม่ให้รุนแรงมากขึ้น เช่น คุมน้ำตาล กินอาหารที่มีประโยชน์ รวมถึงการได้รับวิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง ให้เพียงพอ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นกัน เพราะในวิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง มีประโยชน์ในการสร้างและซ่อมแซมเซลล์ประสาทที่เสียหายได้ ดังนั้นในคนที่ขาดวิตามินก็ควรได้รับวิตามินเสริมเพิ่มจากอาหารปกติ อย่างไรก็ตามแล้ว หากรู้ตัวว่ามีอาการชาบ่อยๆ อย่าเฉยเมย ควรรีบพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ตรงจุด หรือสามารถเข้าตรวจคัดกรองอาการชาจากโรคปลายประสาทอักเสบเบื้องต้น ด้วยเครื่องไวโบรมิเตอร์ ได้ที่ร้านขายยาที่ร่วมกิจกรรมได้ อาการชารู้เร็วรักษาได้ แต่ถ้าหน้าชาเพราะเขาไม่รับรัก อย่ามัวแต่ยืนชา รีบเดินออกมาแล้ว move on นะจ๊ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน NeuroMove ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพจโจรสลัด และเลือก See First ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากเราครับ